สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการคุยข่าวเช้าค่ะ ยังคงอยู่กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างนะคะ ยังนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆด้านทุกๆมิตินะคะ ไม่ว่าพี่น้องประชาชนจะประสบกับปัญหาด้านใด หรือว่าต้องการให้เรานะคะ ช่วยเหลือตามการร้องขอเราพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองค่ะภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามกันค่ะ พันเอกรัฐนนท์รัตนโสพล ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบเอ็ด สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นำกำลังพลชุดช่วยเหลือประชาชนและยานพาหนะ ปฏิบัติการนะคะ ร่วมกับผู้นำชุมชน ติดตามสถานการณ์เข้าช่วยเหลือล้างทำความสะอาด และฟื้นฟูสภาพแวดล้อมโดยรอบบริเวณบ้านเรือนราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากเหตุน้ำป่าไหลหลาก ในพื้นที่บ้านหัวใหม่ดง ตำบลสันทะ อำเภอนาน้อย โดยปัจจุบันสถานการณ์ได้ก้าวเข้าสู่สภาวะปกติเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แต่ทั้งนี้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบเอ็ด ได้จัดเตรียมกำลังพล ยานพาหนะ และยุทโธปกรณ์ พร้อมให้การบรรเทาทุกข์และช่วยเหลือประชาชน เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ได้รับการร้องขอนะคะ กันที่บ้านใหม่หัวดง หมู่สิบ ตำบลสันทะ อำเภอนาน้อย จังหวัดน่านนั่นเองค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสอง สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดช่วยเหลือประชาชนจำนวน สิบห้า นาย พร้อมรถยนต์ตรวจการนะคะ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ตี อำเภองาว จังหวัดลำปาง เข้าดำเนินการสำรวจความเสียหายทรัพย์สินประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากพายุฝน จนเป็นเหตุให้เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎร โดยเข้าร่วมประชุมวางแผนการให้ความช่วยเหลือ ทำความสะอาดบ้านเรือนที่พัก และอาคารโรงเรียนบ้านงิ้วงาม พร้อมทั้งมอบน้ำดื่มสะอาดบรรจุขวดกองบัญชาการกองทัพไทย แก่ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ตีบ โดยมีนายสิทธิชัยจินดาหลวง ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ลงพื้นที่ติดตามการตรวจช่วยเหลือประชาชน ณ พื้นที่หมู่หนึ่ง หมู่สาม หมู่สี่ ตำบลแม่ตีบ อำเภองาว จังหวัดลำปางนั่นเองค่ะ